ข้างสระว่ายน้ำนะครับ ขอไม่ให้เกินนะครับ ตรงตะแกรงสระว่ายน้ำนะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านและบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ผู้ปกครองที่ลูกที่หนึ่งสีม่วงครับ ลูกที่สองสีน้ำเงิน ลูกที่สามสีแดง ลูกที่สี่สีขาว และลูกที่ห้าสีฟ้าครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ นักกีฬารายการที่ หนึ่งหนึ่งสอง กรรเชียง ยี่สิบห้า เมตรนะครับ และรายการที่ หนึ่งหนึ่งสาม ฟรีสไตล์ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ขอให้มาที่จุดรายงานตัวนักกีฬาด้วยนะครับ
ได้เหรียญอะไรครับ เหรียญทองแดง โอ้โห สูสีมากเลยนะ